สวัสดียามเช้าครับผม สวัสดีทุกท่านเนาะ ไม่ว่าเป็นเพื่อนๆหรือท่านผู้ชมทางบ้านนะครับเนาะ วันนี้มาติดตาม แดงอินโดเนาะครับเนาะ ได้สองอาทิตย์กว่าเนาะครับเนาะเข้าสามอาทิตย์ละ ติดตามผลงานว่าเป็นอย่างไรเนาะครับเนาะ ว่าแดงอินโดแท้บ่เนาะครับเนาะ ตอนนี้ลูกใหญ่ขึ้นมากแล้วครับ หลังจากซื้อมา ติดลูกมา สี่ลูกเนาะครับเนาะ ตอนนี้ลูกโอ้ลูกเอฟเบ่งๆเลยครับผมกำลังแดงเริ่มแดงเลย ลูกกำลังเริ่มแดงครับนี่ ติดตาม ปลูก แค่ ยังไม่ถึงเดือนก็จะได้กินแล้วนะครับเนาะ แต่ว่าจะได้สุกเต็มที่แล้วจะได้กินนะครับเนาะ เริ่มลูกเริ่มแดงแล้วครับ พันแท้อยู่ครับนี่ ทั้งหมดสี่ลูกนะครับเนาะ ก็ปลูกไว้ เพื่อเรา ไม่ต้องได้ซื้อกินเนาะครับเนาะถึงเราไม่ได้ขายเราก็ได้กิน ปลูก ทุกอย่างเนาะครับเนาะ ที่ให้เราชอบกินเนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็มี หมากกระทันหรือว่าบัก หมากพุทราเนาะครับเนาะ องุ่นก็มีนะครับเนาะเดี๋ยวจะไป ถ่ายความติดตามให้ เปลี่ยนเบิ้งเนาะครับเนาะ ท่านผู้ชมทางบ้านเบิ้ง องุ่นก็ งามแล้วครับได้หลายใบแล้วส่วนองุ่นปลูกได้ประมาณสองเดือนเนาะครับเนาะ อันนี้ปลูกได้เข้าอาทิตย์ที่สามเนาะครับเนาะ ครบ สามอาทิตย์ในวันเสาร์ที่จะถึง สามสัปดาห์เนาะครับเนาะวันเสาร์จะถึงนี้ ก็ น่ากินด้วยครับน่ากินปลอดสารเนาะครับเนาะไม่ได้ ไม่ได้ฉีดยาแล้วครับเนาะ ว่าสิเป็นอย่างไรเนาะครับเนาะ ตอนนี้เอาลูกสวยงามนะครับเนาะ ลูกสวยงามมาก ก็ให้น้ำพร้อมทุเรียนเนาะครับเนาะเพราะว่าสายเมียนเดียวกันเนาะ มาปลูกแซมทุเรียนนะครับ เพราะทุเรียน ตัวนี้น้ำตันเขาตายเนาะครับเนาะ ทุเรียนตายแล้วเพราะว่า น้ำหัวสุดท้ายพอดี น้ำหัวสุดท้ายต้นก็ บ่ได้น้ำอยู่ ประมาณอาทิตย์หนึ่งตายเนาะครับเนาะ มาเบิ่งอีกทีหนึ่งใบแห้งแล้วบ่ฟื้นแล้วนะครับเนาะ ส่วนทุเรียนก็ ถ้าน้ำแห้ง นั่นคือว่าน้ำตันเนาะครับเนาะ บ่ได้หดแค่ สามมือไม่ได้รดก็ ตายแล้วนะครับเนาะเหี่ยวแล้ว อากาศหนาวแดดแรงครับทั้งแดดทั้งลมเนาะแห้งไว้ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็นี่มาติดตาม แดงอินโดนะครับเนาะแดงอินโด ลูก มันเบ่งเลยครับลูกมันใหญ่เลย แดงอินโดนะครับเนาะ ซื้อมา ก็ได้ชิมแล้วเนาะครับเนาะซื้อมาปลูก ครบเดือนก็ลูกคงจะสุกพอดีแล้วครับเนาะ ได้ลูกได้สามอาทิตย์ จะเข้าจะเข้าสามอาทิตย์แล้วนะครับเนาะ ยามเว้นแดดจัดนะครับเนาะยามเว้นแดดจัด กลางคืนหนาว ก็เลยทำให้เป็นหวัดเป็นไข้เป็นไอเนาะครับเนาะ ต้องดูแลสุขภาพครับทุกท่านเนาะครับเนาะเบียนทุกท่านดูแลสุขภาพน้ำ ผมก็โอ้เดี๋ยวก็เป็นหวัดเป็นไออยู่นี่ละ คอแห้งคอ เจ็บคอนะครับเนาะนอนกลางคืน พออากาศคืนกลางคืนหนาวกลางคืนร้อนเนาะครับเนาะ สำหรับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามา ให้ แรงใจนะครับเนาะสนับสนุน ที่เข้ามา ชมนะครับเนาะขอบคุณทุกท่านทั้งผู้ชมทั้งบ้านเนาะครับเนาะ ขอบคุณ เอ ไอ ด้วยครับขอบคุณ เอ ไอ ด้วย ที่เสนอคลิปปล่อยคลิปให้นะครับเนาะขอบคุณทุกท่านเลย ขอบคุณ เอ ไอ ที่ ส่งคลิปให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับเนาะ เกิด เมื่อนี้มาติดตามแดงอินโดนละให้เบิ้ง ชมดอกหญ้าก็ดอกหญ้าก็เลาะๆนี่มีแต่ดอกหญ้าสวยๆแล้วครับ ดอกบานไม่รู้โรยเล็กแล้วครับเนาะบานไม่รู้โรย ดอกบานไม่รู้โรยของ ของไอ้ ธรรมชาตินะครับเนาะไม่ใช่ของปลูกเขา นะครับ มันจะดอกบานไม่รู้โรยทั้งนั้นเลย แบบคลิปนี้ก็ ขอฝากเพื่อนๆไว้ ท่านผู้ชมไว้ซ้ำนี้เนาะครับเนาะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม